สำหรับทางเลือกหรือทางออกในตำแหน่งมิดฟิลด์คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคุยไปคุยมาหลากหลายชื่อสุดท้ายท้ายสุดครับก็มักจะวนกลับมาสู่ชื่อคนที่แฟนๆยูไนเต็ดอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ณเวลานี้เนื่องจากผลงานของเขาไม่ได้เปรี้ยงป้างเหมือนที่เคยเห็นเลยนั่นคือชื่อของคาร์ลอส บาเลบาครับมิดฟิลด์จากทางไบรตันส่วนรายละเอียด detail ยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับเพราะว่าดูเหมือนว่าทั้งรูเบน อโมริมทั้งสโมสรยูไนเต็ดเนี่ยดูแล้วยังไงยังไงก็ชื่นชอบแล้วก็สนใจในตัวบาเลบาแบบว่ารักไม่จืดจางกันจริงๆส่วนในเคสประเด็นของรูเบน เนเวสก็อาจจะต้องมีการพูดคุยอธิบายกันเล็กน้อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงความเคลื่อนไหวที่อาจจะมีบางคนบางท่านเข้าใจผิดฟาบริซิโอ โรมาโนก็มีการออกมาอธิบายเคลียร์ให้ชัดเจนระหว่างปีศาจแดงกับรูเบน เนเวสแต่ก่อนที่จะไปสู่การอัปเดตข่าวคราวในตลาดซื้อขายก็ขอเริ่มต้นด้วยการสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดติดตามหรือว่าคอมเมนต์หัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือไม่ง่ายๆก็กดปุ่มไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผมส่วนความเคลื่อนไหวความพร้อมของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดล่าสุดก็จะมีภาพผู้เล่นแมนยูไนเต็ดเริ่มกลับมาลงทำการฝึกซ้อมแล้วเพื่อเตรียมความพร้อมร่างกายและก็จะลงแข่งขันกันในช่วงดึกวันอังคารต่อเช้ามืดวันพุธนั่นคือเกมที่ปีศาจแดงครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันในช่วงเวลาตี 35สำหรับความพร้อมของผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บยาวนานหายหน้าหายตาไปเลยจากเดิมที่บอกว่าอาจจะเจ็บไม่นานแต่ทำไปทำมาหายไปนานเลยครับแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อทีมของรูเบน อโมริมทั้งในแง่ของจำนวนผู้เล่นที่ขาดหายไปและคุณภาพที่หาคนทดแทนได้ยากแหละครับแม้ว่าปัจจุบันอายุจะไม่น้อยแล้วแต่ลำดับความสำคัญยังไงก็จำเป็นมากๆนั่นคือในรายของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ครับล่าสุดก็มีอัปเดตครับว่าทางแฮร์รี่ แม็กไกวร์นั้นได้เริ่มกลับมาทำการฟื้นฟูสภาพร่างกายของตัวเองแล้วแล้วก็ได้มีการลงฝึกซ้อมกับหญ้าแบบเดี่ยวๆแล้วแต่ในส่วนของการฝึกซ้อมร่วมกับทีมเนี่ยยังไม่ได้มีความคืบหน้าตรงนั้นแต่ก็มีการย้ำครับว่าแม็กไกวร์ใกล้ที่จะกลับมาสู่การซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วแต่เรื่องว่าจะกลับมาเมื่อไหร่จะฟิตเลยหรือไม่หรือจะลงเล่นได้เกมไหนอาจจะต้องรอ press conference ให้รูเบน อโมริมเป็นคนให้คำตอบครับเพื่อนๆส่วนประเด็นถัดมาอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับข่าวคราวของปีศาจแดงชุดปัจจุบันแต่ว่าเป็นอดีตผู้เล่นปีศาจแดงที่สำหรับผมตอนที่เขาอยู่ผมชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมมากๆตอนนั้นจำได้เลยว่ามีการเชียร์ว่าพี่ใหญ่อยู่ต่อเถอะลูกพี่อยู่ต่อเถอะนั่นคือในรายของเอดิสัน คาวานี่ครับเอลมาทาดอร์ล่าสุดก็มีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการครับว่าเอดิสัน คาวานี่บนวัย 38 ปีณปัจจุบันนี้เจ้าตัวได้มีการประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้วครับพร้อมกับมีข้อความอำลาถึงแฟนๆแบบนี้ครับขอบคุณฟุตบอลมากๆคุณหล่อหลอมตัวผมท้าทายผมสอนให้ผมลุกขึ้นยืนเมื่อล้มลงและเห็นคุณค่าของทุกย่างก้าวในการเดินทางคุณทำให้ผมได้เติมเต็มความฝันที่ในวัยเด็กดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้และได้พบกับผู้คนที่น่าทึ่งทั้งในและนอกสนามสิ่งเหล่านี้ไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้เลยหากปราศจากครอบครัวเพื่อนร่วมทีมทีมงานโค้ชและเหนือสิ่งอื่นใดคือผู้คนมากมายความรักจากแฟนๆในทุกประเทศและทุกสโมสรคือสิ่งที่จะอยู่ในใจผมตลอดไป ผมกำลังจะอำลาสนามไปด้วยความสงบบนความมั่นใจว่าผมได้ทุ่มเททุกอย่างในทุกการฝึกซ้อมและทุกการแข่งขัน ซึ่งไม่ว่าจะมีความผิดพลาดหรือความสำเร็จ แต่ผมก็เคารพในอาชีพนี้เสมอมา อาชีพที่มอบสิ่งดีๆ มากมายให้กับตัวผม นี่คือข้อความอำลาของเอลมาทาดอร์เอดิสันคาวานี่ครับ ถ้าเกิดย้อนกลับไปตอนนั้นไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆแฟนบอลเนี่ยมีความทรงจำหรือว่ารู้สึกดีๆอะไรบ้างกับเอดิสันคาวานี่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดพูดถึงประตูของคาวานี่ในสีเสื้อปีศาจแดงของพวกเราเพื่อนๆชื่นชอบและจดจำประตูไหนกันบ้างสำหรับผมถ้าเกิดว่าเอาเป็นโมเมนต์ที่ผมแบบประทับใจมากๆ ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นรายการยุโรปแล้วก็น่าจะเป็นรายการยูโรปาลีกในยุคของโอเลกุน่าโซชา ตอนนั้นคู่แข่งของเราถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นโรม่าแล้วตอนนั้นประเด็นคือเมสันกรีนวูดที่ถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ใหม่ๆกำลังแบบโหเปล่งประกายณสถานการณ์ในเกมตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่ามันมีการปะทะอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่จำได้ก็คือเหมือนกรีนวูดเนี่ยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้เริ่มจะมาหาเรื่องเริ่มจะมาก่อกวนปั่นประสาท แล้วเอเดสันคาวานี่ในฐานะพี่ใหญ่มากประสบการณ์ไปปกป้องไปช่วยดูแลเมสันกรีนวูดให้สถานการณ์ตรงนั้นมันคลี่คลายแล้วผมก็นี่มันพี่ใหญ่นี่มันลูกพี่ของพวกเราจำได้ครับว่าตอนนั้นโคตรประทับใจ และนี่คือกองหน้าที่เราใช้คำว่านี่คือเพชฌฆาตจังหวะบอลที่บรูโน่เปิดเข้าไปบางทีเอดิสันคาวานี่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งไม่ได้อยู่ในจุด แต่พอบรูโน่เงยหน้าแล้วก้มหน้าไปเล่นกับลูกบอลคาวานี่จะอยู่ในจุด และเตรียมพร้อมตัวเองเพื่อพุ่งเข้าไปสู่จุดที่เดี๋ยวลูกบอลของบรูโน่จะต้องมาหา มันคือจุดที่ตอนนั้นเราใช้คำว่านี่แหละคือสัญชาตญาณกองหน้าที่เอาจริงๆณเวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดหายไปเลยครับเรามักจะไปเอาผู้เล่นกองหน้าที่ยังอ่อนประสบการณ์ต้องการเวลาในการพัฒนาเข้ามา และเราก็มักจะบ่นกันว่ากองหน้ายูไนเต็ดจมูกไม่ไวเลยยืนผิดตำแหน่งเข้าไปไม่ถึงตำแหน่ง จังหวะเพื่อนเปิดก็ไปอยู่หลังเขาจังหวะเพื่อน cut back ก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะทำประตู ผมว่าเอเดสันคาวานี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่านี่คือสิ่งที่แฟนๆยูไนเต็ดคาดหวังและต้องการมากๆ ส่วนผู้เล่นปัจจุบันก็รอการพัฒนาไปครับ ส่วนในเรื่องของประตูในความทรงจำสำหรับผมกับเอเดสันคาวานี่ผมจำได้ว่าในฤดูกาลที่โควิดมันระบาดเต็มไปหมดแล้วก็แฟนบอลไม่ได้มีโอกาสเข้าไปดูกันในสนามต้องเชียร์กันผ่านหน้าจอทีวีอะไรแบบนี้ แต่ตอนนั้นมันเหมือนว่าจะเป็นเกมสุดท้ายในโอลด์แทฟฟอร์ดยูไนเต็ดเล่นในบ้านแล้วเขาเปิดโอกาสให้แฟนบอลเนี่ยได้เข้าชมครั้งแรก ซึ่งคาวานี่ก็โอ้โหยิงประตูที่ผมว่ามันน่าจะตราตรึงใจสำหรับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มากก็น้อย มันคือจังหวะที่ดาบิดเดเคอาในตำแหน่งผู้รักษาประตูเปิดบอลยาว ตอนแรกบอลเนี่ยเหมือนจะตกแถวตัวบรูโน่แต่บรูโน่ทำท่าเหมือนจะสะกิดบอลหรือจะยกขาผ่านไม่รู้แล้วบอลมันเลยไปถึงเอดิสันคาวานี่ คาวานี่วิ่งตาม speed ลูกบอลไปแล้วตัดสินใจจังหวะนั้นชิปทันทีผ่านอาเรโอล่าโอ้โห แฟนบอลในโอลด์แทฟฟอร์ดแบบลุกเฮเราที่อยู่ที่บ้านก็แบบ เหี้ยอะไรจะขนาดนี้ มีแต่คำหยาบคายครับที่พลั่งพลูออกมา แต่มันเป็นประตูที่สวยงามและอยู่ในความทรงจำของผมจริงๆ และสำหรับเพื่อนๆกับเอลมาทาดอร์เอดิสันคาวานี่มีความทรงจำอะไรบ้าง และประตูยอดเยี่ยมประตูในดวงใจ ลูกไหนที่คาวานี่ยิงให้กับพวกเราลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ ส่วนนอกเหนือจากนี้ก่อนจะไปพูดคุยแลกเปลี่ยนในประเด็นถัดไปก็อยากจะขอบพระคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่าง SONAR SOCKS มาณที่นี้ด้วยครับ นี่คือถุงเท้า SONAR SOCKS ถุงเท้าที่อยากให้ทุกคนมีไว้สักคู่ แล้วลองใช้ดูสัก 5 แมตช์หน้าตาเบื้องต้นที่เห็นกันอาจจะแปลกแปลงไปสักหน่อยทำไมมีนิ้วออกมา 5 นิ้ว แต่กันลื่นมีแบบปกตินะ ไอ้ที่มี 5 นิ้วแบบนี้ พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่เป็นเจ้าของแบรนด์นี้เขาบอกว่านี่คือนวัตกรรมใหม่ของญี่ปุ่นที่พอพี่มุ้ยไปเปิดประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นเขาเห็นเพื่อนร่วมทีมใช้ เริ่มต้นแรก ๆ ก็รู้สึกแปลก แต่พอได้ใช้เท่านั้นแหละ ติดอกติดใจ ถึงขั้นที่ต้องนำกลับมาที่ประเทศไทยให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้กันเลย นี่ครับถุงเท้าดีๆ ที่กองหน้าทีมชาติไทยก็เลือกใช้ ยังไงก็ขอบพระคุณทาง SONAR SOCKS มาณที่นี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ย้ำกันตรงนี้ SONAR SOCKS ถุงเท้าที่อยากให้เพื่อนๆมีไว้สักคู่ แล้วลองใช้ดูสัก 5 แมตช์ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ช่วยกันอุดหนุน SONAR SOCKS ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ ทีนี้กลับมาที่ข่าวข่าวในตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเริ่มต้นที่เดวิดออนซินจาก The Athletic ครับเขามีไปพูดคุยถึงแผนงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดหน้าหนาวกับทาง NBC Sports Soccer โดยประเด็นแรกครับเดวิดออนซินพูดถึงประเด็นของเซเมนโยที่บอกว่าเซเมนโยนั้นถูกมองว่าเป็นโอกาสในตลาดไม่ใช่ความจำเป็นเร่งด่วนในเรื่องของตำแหน่งการเล่นที่ปีศาจแดงขาดแคลนเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเซเมนโยอยู่ในตำแหน่งที่ว่างแล้วพร้อมที่จะเดินดิวยูไนเต็ดมองว่านี่คือโอกาสก็แค่ไม่อยากจะทิ้งโอกาส หรือไม่อยากจะเสียโอกาสในการไปเจรจาเท่านั้นเองครับแต่ว่าถ้าพูดถึงลำดับความสำคัญตำแหน่งของเซเมนโยยังไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งสำหรับการดึงตัวลุกริมเส้นเข้ามาก็เป็นหนึ่งในแผนงานครับแต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้ตัวมาในช่วงเดือนมกราคมนี้เลย หรือว่าจะเป็นช่วงตลาดซัมเมอร์สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง โดยเฉพาะมิดฟิลด์ในตำแหน่งหมายเลข 6 นั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของการซื้อขายผู้เล่นตำแหน่งแดนกลางนี้ช่วงตลาดหน้าหนาวไม่น่าจะเป็นไปได้ครับตามความคิดเห็นของเดวิดออนสตินซึ่งเขาคิดว่ายูไนเต็ดน่าจะรวบรวมทุกอย่างแล้วไปใช้จ่ายในช่วงตลาดซัมเมอร์มากกว่าสำหรับการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งมิดฟิลด์นั่นเองครับแต่ตรงนี้ก็ต้องย้ำว่าทุกอย่างในตลาดซื้อขายมันเป็นไปได้ทั้งหมดแหละครับสถานการณ์ทุกอย่างมันพร้อมที่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นทำได้หรือล้มเหลวต้องตามดูจนกว่าตลาดจะปิดนั่นแหละครับนอกเหนือจากนี้ครับออนสตินก็บอกว่าเอลเลียต แอเดอร์สัน อาดัม วอร์ตัน และบาเลบา คือ 5-6 ตัวเลือกในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่กำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ส่วนเรื่องของการย้ายออกแบบยืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวคอบบี้เมนูนั้นมีโอกาสแต่ว่ายังน้อยอยู่ ในขณะที่โจชัวเซิร์กซีมีโอกาสมากกว่า แต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้น และส่วนประเด็นที่ยูไนเต็ดมีการเชื่อมโยงกับลูเบนเนเวสรวมถึงเจมส์การ์เนอร์อดีตเด็กปั้นยูไนเต็ดที่อยู่กับเอเวอร์ตันเดวิดออนซินเขาบอกว่าตอนนี้สำหรับตัวเขายังไม่มีข้อมูลแน่ชัดชัดเจน ถึงการเชื่อมโยงระหว่างปีศาจแดงกับ 2 ผู้เล่นที่ตอนนี้มีข่าวนั่นเองครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นทางฟาบีซิโรมาโนที่ออกมาเคลียร์ประเด็นที่แมนยูไนเต็ดมีการเชื่อมโยงแล้วติดต่อเอเย่นเพื่อสอบถามเกี่ยวกับลูเบนเนเวสแล้วโรมาโนเขาบอกว่าเขาอยากจะเคลียร์สิ่งที่เขามีการนำเสนอไป ตอนนั้นที่เขานำเสนอเขาเพียงแค่บอกว่าณเวลานี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีการติดต่อกับเอเย่นของรูเบนเนเวสตรงนี้ไม่ได้หมายความว่ายูไนเต็ดติดต่อเพื่อสอบถามเรื่องราวของเนเวสแต่พวกเขาเพียงแค่สอบถามพูดคุยถึงโอกาสและความเป็นไปได้ต่างๆสำหรับผู้เล่นในความดูแลของจอร์จเมนเดสซึ่งทำหน้าที่เป็นเอเย่นของรูเบนเนเวสเท่านั้นฉะนั้นสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเนเวสณเวลานี้ก็คือยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับมันยังไม่มีการพูดคุยกับตัวนักเตะอย่างเป็นทางการหรือเป็นส่วนตัวและยังไม่มีการพูดคุยเจรจาหรือติดต่อเข้าไปหาสโมสรต้นทางนั่นก็คือทางอัลฮิลาลนั่นเองครับฉะนั้นเรื่องดีลของรูเบนเนเวสกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนถึงเวลานี้นั่นเองครับอันนี้จากโรมาโนส่วนคนที่ปีศาจแดงยังคงต้องการชัดเจนแล้วเหมือนจะเป็นคำตอบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและรูเบนอโมริมนั่นคือทางคาร์ลอสบาเลบาโดยโรมาโนบอกไว้แบบนี้ครับผมรับประกันได้เลยว่าการเจรจาภายในของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับคาร์ลอสบาเลบายังคงดำเนินต่อไปเพราะรูเบนอโมริมและคนอื่นๆในสโมสรยังคงมองว่าบาเลบาเป็นทางออกที่เหมาะสมและเมื่อเล่นร่วมกับอดัมวอร์ตันหรือเอลเลียต แอนเดอร์สันก็จะถือเป็นกองกลางที่ลงตัวมากสำหรับรูเบนอโมริมช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมามีข่าวลือว่าบาเยิร์นมิวนิกกำลังเจรจาและให้ความสนใจในตัวคาร์ลอสบาเลบาแต่ผมบอกได้เลยว่าเท่าที่ผมรู้บาเยิร์นมิวนิกยังไม่ได้ดำเนินการใดๆกับบาเลบาณเวลานี้เพราะพวกเขารู้สึกว่าตัวนักเตะนั้นต้องการอยู่ในอังกฤษต่อไปและพวกเขาก็เชื่อได้ว่านักเตะรายนี้ต้องการย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วซึ่งทางบาเยิร์นมิวนิกก็ทราบเรื่องนี้ดีแล้วและณวันนี้พวกเขายังไม่ได้มีการเริ่มเจรจากับทางบาเลบาแต่อย่างใดนั่นเองครับอันนี้สำหรับรายงานของตัวโรมาโน่ก็มีทั้งการเคลียร์ประเด็นเรื่องระหว่างยูไนเต็ดกับเนเวสถามว่ามีการสอบถามไปหาเอเย่นไหมสอบถามจริงแต่ไม่ได้เจาะจงว่าพูดคุยเรื่องรูเบนเนเวสอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โรมาโน่เขาบอกเราแต่สำหรับผมแหมไหนๆถ้าถามเอเย่นไปแล้วถามจอร์จเมนเดสไปแล้วถามนักเตะในความดูแลมากมายไม่ว่าจะเป็นเยาวชนเป็นดาวรุ่งที่มีแววหรือนักเตะที่กำลังฟอร์มดีผมเชื่อว่าเขาพูดคุยหลากหลายคนแต่ว่ายังไงก็ต้องมีชื่อของเนเวสแหละเพียงแต่ถ้าจะให้เจาะจงเลยมันคงไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ทราบข้อมูลแน่ชัดอย่างเป็นทางการนั่นเองฉะนั้นก็ขอเคลียร์ว่ายังไม่ได้มีการเชื่อมโยงกันยังไม่ได้มีการติดต่อจริงจังเป็นเพียงแค่การติดต่อหาจอร์จเมนเดสที่เป็นเอเย่นของรูเบนเนเวสด้วยก็เท่านั้นเองส่วนประเด็นมิดฟิลด์ที่ปีศาจแดงสนใจเนี่ยแน่นอนครับ3ชื่อก็ยังมีคาร์ลอสบาเลบาเอลเลียตแอนเดอร์สันแล้วก็อดัมวอร์ตันแต่คนที่ปีศาจแดงให้ความสนใจให้น้ำหนักมากที่สุดยังคงเป็นคาร์ลอสบาเลบาส่วนข่าวที่ว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นให้ความสนใจมีการติดต่อโรมาโนยืนยันว่าสำหรับข้อมูลที่เขามีบาเยิร์นเนี่ยไม่ได้มีการติดต่อเลยและบาเยิร์นก็รู้ดีว่าตัวนักเตะต้องการอยู่ในอังกฤษและดูเหมือนว่านักเตะต้องการจะไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับส่วนถัดมาจะเป็นทางมาร์คคลิชชี่กับทางลอรี่วิทเวลของเดเลติกครับที่ได้มีการทำสรุปภาพรวมในตลาดหน้าหนาวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้โดยผมสรุปเอาไว้แบบนี้ครับอย่างแรกครับลำดับความสำคัญสูงสุดของสโมสรยังคงมองไปที่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางแต่มันก็อาจจะไม่สามารถเดินดีลใหญ่ได้ครับในเดือนมกราคมนี้เนื่องจากพวกเขามองการลงทุนก้อนใหญ่ไว้ที่ช่วงตลาดซัมเมอร์มากกว่า ถัดมาครับในเรื่องของตำแหน่งเซนเตอร์ที่ถูกตั้งคำถามเนื่องจากว่าช่วงหลังๆเนี่ยแนวรับยูไนเต็ดมีอาการบาดเจ็บกันทั้งแม็กไกวทั้งเดลิกรวมถึงคนที่มายืนทำหน้าที่ก็ดูจะขาดประสบการณ์แม้ว่าจะได้ลิซานโดมาร์ติเนสกลับมาเอเดนเฮเวนฟอร์มดีและแม็กไกวก็ใกล้จะกลับมาแล้วแต่ว่ามันก็ยังดูเหมือนมีความกังวลอยู่ตรงนั้นซึ่งตามรายงานชุดนี้ให้ข้อมูลว่าตำแหน่งเซนเตอร์ดูเหมือนว่าจะเป็นตำแหน่งที่รูเบน อโมริมให้ความสนใจในเรื่องการเสริมทัพน้อยที่สุดเนื่องจากเจ้าตัวนั้นเคยพูดเองว่าเขาพอใจกับขุมกำลังอายุน้อยๆที่ทีมมีในเวลานี้และไม่ได้มองว่านี่คือปัญหาเนื่องจากมันเป็นเรื่องของศักยภาพที่ตัวนักเตะมีนั้นรอเวลาให้เฉิดฉายก็เท่านั้นรวมถึงเขามองความสำคัญที่มากกว่านั้นก็คือหากว่าทีมของเขาสามารถเล่นเกมรับกันได้ดีทั้งทีมเนี่ยทุกอย่างมันก็จะลงตัวกับขุมกำลังที่มีนั่นเองครับก็ตรงนี้หมายความว่าอโมริมไม่ได้มองที่ว่าแผลเกมรับมันเป็นที่ตัวบุคคลแต่เขามองว่าถ้าเกมรับจะดีเนี่ยทุกคนมันต้องช่วยกันเล่นเกมรุกและเกมรับและเขาเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้เล่นอายุน้อยๆที่มีในทีมตอนนี้นั่นเองครับถัดมาถ้าเกิดว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะมีการลงตลาดในช่วงเดือนมกราคมนี้จริงๆเป้าหมายของพวกเขาจะต้องสอดคล้องกับแผนงานระยะยาวด้วยสำหรับดีลการซื้อขาดถาวรซึ่งรายชื่อนักเตะที่มีเป็น choice หลักในตำแหน่งกองกลางก็ดูไม่น่าจะมีความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นในตลาดรอบนี้แต่ทางสโมสรนั้นก็ยังพร้อมเปิดกว้างสำหรับโอกาสที่อาจจะมีเปิดช่องขึ้นมาพอดีในช่วงเดือนมกราคมนี้สำหรับผู้เล่นที่เหมาะสมนั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นรายงานเดิมๆที่เราได้มีการพูดคุยกันตลอดว่ายูไนเต็ดนั้นไม่ได้ปิดประตูสำหรับตลาดเดือนมกราคมเพียงแต่ว่าถ้าจะมีการเดินหน้าเจรจาหรือดึงตัวเข้ามาผู้เล่นคนนั้นจะต้องเป็นคนสำหรับแผนงานระยะยาวของสโมสรส่วนสำหรับผู้เล่นในฝั่งประตูขาออกทางปีศาจแดงครับไม่มีแผนการที่จะขายใครออกไปอย่างแน่นอนในเบื้องต้นแต่ทุกอย่างมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าพวกเขามองหาตัวแทนของผู้เล่นที่จะย้ายออกเข้ามาได้ก่อนที่ค่อนข้างชัดเจนครับก็คือยูไนเต็ดนั้นจะรอให้รายการแข่งแอฟริกันคัพออฟเนชั่นมันจบลงเสียก่อนและพวกเขาค่อยมาประเมินการตัดสินใจเรื่องการปล่อยตัวผู้เล่นอีกทีเพราะถ้าเกิดว่ามีการปล่อยใครออกไปก่อนแล้ว3ผู้เล่นที่ไปลุยศึกแอฟคอนยังไม่กลับมามันก็จะกลายเป็นว่าขุมกำลังของทีมเล็กลงโดยไม่จำเป็นแล้วนี่ยังไม่นับว่าในทีมปัจจุบันเนี่ยจะมีใครเจ็บไปอีกหรือเปล่านี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้สโมสรจะไม่ตัดสินใจเรื่องการปล่อยใครออกจนกว่า3ผู้เล่นที่ไปรับใช้ทีมชาติจะกลับมาครบนั่นเองครับส่วนการตัดสินใจเรื่องอนาคตของคอบบี้เมนูทางสโมสรก็ชัดเจนเหมือนเดิมครับทุกอย่างจะมีการพิจารณาจริงจังในช่วง2สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมก็รอให้ศึกแอฟคอนจบนั่นเองครับโดยที่ตัวคอบบี้เมนูนั้นยังคงมีนาโปลีที่ให้ความสนใจแบบต่อเนื่องส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมากมายในขณะที่โจชัวเซิร์กซีล่าสุดครับโรม่าดูจะมีการขยับตัวที่ชัดเจนมากๆแต่ปีศาจแดงก็ยังคงชัดเจนในจุดยืนตัวเองเหมือนเดิมครับว่ายังไงก็ตามเขาจะรอให้นักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติกลับมาก่อนแล้วการตัดสินใจอนาคตของโจชัวเซิร์กซีค่อยรอในช่วง2สัปดาห์สุดท้ายในเดือนมกราคมนั่นเองครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับดีลไหนบ้างก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เต็มที่เลยนะครับและนี่คือทั้งหมดของแฟนผีมีเรื่องเล่าประจำเช้านี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ครับก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับวันนี้ผมชาติแฟนบอลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ